งานสงกรานต์คนเยอะแปลว่าท่องเที่ยวไทยกำลังรุ่งโรจน์เรื่องนี้จริงแค่ไหนมาดูคลิปนี้กัน ถ้าดูข้อมูลผ่านๆอาจจะคิดว่าการท่องเที่ยวไทยกำลังมาเพราะนักท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์เพิ่มขึ้นถึง 10%แต่จริงๆการเพิ่มขึ้นนั้นเป็นการเปรียบเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้าสงกรานต์ซึ่งยังไงมันก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้วเป็นปกติ แต่การเทียบที่ถูกต้องเราต้องไปเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว โดยกรุงศรี Securities ได้เทียบตัวเลขสัปดาห์ก่อนหน้าสงกรานต์ระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วพบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงถึง 9%และพอเรามองลึกลงไปจะพบว่าประเทศที่ดึงการท่องเที่ยวไทยให้ตกลงคือจีน ซึ่งเคยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเรา เพราะนักท่องเที่ยวจีนลดลงถึง 45%เป็นการหดตัวหลายสัปดาห์ติดต่อกัน ซึ่งตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่น่ากังวลมาก เพราะว่านักท่องเที่ยวจีนคือนักท่องเที่ยวก้อนใหญ่ หายไปทีคือเสียหายเยอะ ขนาดอินเดียกับรัสเซียมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมายังกลบส่วนที่หายไปของจีนไม่ได้เลย ถ้าถามว่าคนจีนไม่มาเที่ยวไทยเพราะว่าเขาอยู่ในประเทศจีนหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ เพราะจำนวนเที่ยวบินที่บินออกนอกประเทศจีนเพิ่มขึ้น แต่เขาบินไปประเทศอื่นกัน และอีกข้อมูลที่น่าตกใจมากจาก Financial คือจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่ไปเที่ยวเวียดนามแซงจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่มาเที่ยวไทยแล้ว คือปกติคนจีนไม่เคยไปเที่ยวเวียดนามมากกว่าเที่ยวไทยมานานแล้ว แต่รอบนี้เวียดนามพลิกแซงเฉยเลย นี่เป็นบทเรียนที่รัฐบาลต้องแกะให้ได้ เพราะตั้งแต่หมดโควิดมาคนจีนกลับมาเที่ยวไทยน้อยกว่าที่คิดบินไปเที่ยวประเทศอื่นกันหมด ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรอาจเป็นเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัย เพราะมีข่าวไม่ดีที่คนจีนเสียหายเยอะหรือเป็นเพราะการขับรถเที่ยวของคนจีนในไทยยากขึ้น รัฐบาลต้องแก้โจทย์คนจีนให้ได้และต้องเร่งหาลูกค้าจากประเทศอื่นให้มากขึ้นถ้ายังหวังให้การท่องเที่ยวเป็นตัวแบกเศรษฐกิจต่อไป ส่วนพวกเราก็คงต้องช่วยกันเที่ยวประเทศไทยให้ผู้ประกอบการพอจะลืมตาอ้าปากได้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ ซึ่งจะไปเที่ยวก็อุ่นใจก็ต้องมีรถยนต์คู่ใจที่ดี Suzuki มาพร้อมกับแคมเปญ Suzuki Drive Your Dream ผ่อนสบายดอกเบี้ย 0%นาน 60 เดือน หรือขับฟรี 90 วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท หรือโปรแกรม Suzuki Worry Free นาน 7 ปี สอบถามรายละเอียดและเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ที่เว็บไซต์ของ Suzuki หรือโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ